ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมการแสดงอ้ายจนคนบ่ได้
ไปทั่วงานกระบ่เห็นน้องใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายอะเด้งดึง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  สวัสดีค่ะ ชื่อน้องจินนี่ค่ะ อันมือนี้นัดเพื่อนสาวนะคะ มาเที่ยวงานที่ดินปีใหม่เพื่อนบอกว่าปีนี้จัดใหญ่จัดเต็ม ตามหานางน่ะยางอ้อมงานเราก็บ่เห็น จ้าก็ไปทางไหนเด้อค่ะ เดี๋ยวอีโทรหานางเมืองจะเข้ากันเนาะ เอาไปทางไหนล่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาฮัลโหลหญิงเธออยู่ใสเนี่ย
โอ้ยฉันกับมาปูสาถ่ายอยู่หนาห้านนี่ล่ะเธออยู่ใส
เอาฉันกับมาหาเธอในบ่ายสามเลยได้ฉันอยู่ลำโพงทางขวาได้เธออยู่ใสเนี่ย
ใสอยู่ใสก็บ่เห็น
อยู่ใสก่อน
อยู่ใส
ฉันถ่ายอยู่ข้างทางซ้ายได้เนี่ยเราไปใสกัน
เอา ฉันปูสาถ่ายอยู่ข้างขวา
เอาสั้นพ่อกันกันหน้าห้าเลยเด้อ
โอ้ โอ้ยหญิง เป็นจังไหนมาจังไหน
โอ้ยใช่อยู่เหรอล่ะเนาะ
คือแต่งตัวสวยแท้มือนี่
โอ้ยฉันจะแต่งตั้งแต่บ่ายสามคนละเนาะเพื่อเป็นไหน
ฉันสวยบ่
หน้าฉันยือบ่
บ่หยือพอดี
ได้อยู่เนาะ
ได้
หน้าเธอก็สวยนะหญิงปากมาดาตาหอยแครง
กันเลิศกับสวย
ประกาศประกาศเรียนแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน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 บัดนี้ศิลปินของเรามาถึงที่ทำการแสดงแล้ว ขอให้ท่านเตรียมตัวพบกับศิลปินของพวกเราได้แล้วครับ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 
ฮะ นักร้องมาแล้ว
นักร้องหน้าไหม
เอา ซื้อว่าอย่างละนักร้องนั่นน่ะ
ไอ้กลแคนแก่นคูน
ไอ้แม่นคนกลนแค่แม่บอกเออสั่นไปเบิ่งกัน ขันก้อนสิไปขอซอยจังหน่อยนึงได้บ่ล่ะ
เอาซอยซอย
สอยให้ฉันสอยก็ฉันอยากสอย
เอาว่าไปผู้สาว
สอยสอยพวกสั้นมาฟังสอย สอยสอยพวกเข้าฟังสอย
เดี๋ยวอ่านบอกก่อน
นกแต่แต่บินกว่างก้อนหิน เขาว่ามีแฟนเป็นสร้างลงวัดที่ดิน เทิงกะลอเทิงกะฟินอันนี้ก็สอย
อันขันสั่นสอยนั่นเลยว่ายิง
เอาได้ได้ได้
เนาะ
ว่าไป
อันสอย